นางแบบเพลย์บอยเสียชีวิต เส้นเลือดฉีกระหว่างการนวดคอ เคที่เมย์นางแบบเพลย์บอยสุดสวยได้เสียชีวิตลง จากอาการบาดเจ็บระหว่างการนวดจัดกระดูกแบบไคโรแพรคติก สาวที่ถูกขนานนามว่าราชินีแห่ง Snapchat เสียชีวิตจากหลอดเลือดสมองตีบถึงสองครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ ไม่กี่วันก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอได้หกล้มระหว่างการถ่ายภาพ และก็บ่นเกี่ยวกับอาการปวดคอจากเส้นประสาทที่ถูกกดทับ เธอได้ไปหาไคโรแพรคเตอร์สองครั้งเพื่อรักษาอาการ TMZ เผยว่าได้รับสำเนาหนังสือรับรองการเสียชีวิตของเธอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพระบุว่า เธออาจจะเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บระหว่างการจัดกระดูกคอ ที่ส่งผลให้เส้นเลือดแดงทางด้านซ้ายที่กระดูกสันหลังฉีกขาด ตัดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง สมาคมโรคหัวใจของอเมริกาเตือนว่าการจัดกระดูกคอสามารถเพิ่มโอกาสให้เกิดการฉีกขาดของหลอดเลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมองได้ หลังการจัดกระดูก เธอก็เริ่มรู้สึกวิงเวียน มือไม้ชา จึงได้โทรไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง หลังจากไปตรวจที่โรงพยาบาล เธอดูจะมีอาการปกติ ทว่าเธอกลับต้องทรมานจากโรคเส้นเลือดในสมองตีบถึงสองครั้ง แม้ว่าจะสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ในครั้งแรก แต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นในครั้งที่สอง ทิ้งเธอไว้ในสภาพสมองตาย สาวสวยวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้เสียชีวิตลง ทิ้งไว้เพียงมีอา ลูกสาววัยเจ็ดขวบให้อยู่ตามลำพัง